ASEAN Connect ในวันนี้ชวนติดตามประเด็นเกี่ยวกับการนำเสนอข่าวที่น่าเชื่อถือของประเทศในอาเซียนกับคุณทิวลิปนาคสมภพเหล่าครับ
ASEAN Connect วันนี้นะคะคุณผู้ชมเราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องที่เกี่ยวกับข้อมูลเท็จ ข้อมูลที่ไม่เป็นความจริงหรือว่าข่าวปลอมนะคะ เพราะว่าในปัจจุบันที่ข้อมูลข่าวสารเนี่ยแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็ว ข้อมูลเท็จและข่าวปลอมก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ตามมาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเครื่องมือที่จะทำให้คนทั่วไปสามารถต่อสู้กับสิ่งเหล่านี้ได้ ก็คือการมีแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกับอาจารย์เจษฎาสารทองกันค่ะ ถึงบทบาทของสื่อนะคะ เพราะว่าอาจารย์เนี่ยจะมาเล่าให้ฟังถึงการประชุมสื่อนานาชาตินะคะ ที่มีการพูดถึงเรื่องความน่าเชื่อถือของสื่อด้วยค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์เรื่องงานประชุมนี้หลักๆก็คือพูดถึงเรื่องนี้เลยใช่ไหมคะเรื่องความน่าเชื่อถือของสื่อกับเรื่องข้อมูลเท็จ
ครับจริงๆแล้วงานประชุมนี้เนี่ยนะครับชื่อว่า Trusted Media Summit นะครับ เอ แพค ก็คือว่าเป็นการประชุมเกี่ยวกับความน่าเชื่อถือของสื่อทำยังไงจะให้สื่อเนี่ยมีความน่าเชื่อถือได้นะครับของภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกนะครับและที่สำคัญคือเป็นปีแรกที่มีการจัดในประเทศไทยด้วยนะครับโดยมีภาคีนะครับจากหลายๆประเทศเข้าร่วมนะครับไม่ว่าจะเป็นอินเดียอินโดนีเซียนะครับญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ไต้หวันด้วยแล้วก็มีไทยของเราด้วยซึ่งผมเนี่ยได้เข้าร่วมนะครับเป็น
อ่านี่ มันกดดันมากนะฮะ แต่ว่าเพราะว่าเรามีเวลาจำกัดขออนุญาต อ่าเรียกใช้แมสเพราะว่า มีการตรวจเอที เค แล้วใช่ไหมแต่ใช่ไหมฮะ ของเราก็จะส่ง เพื่อประมวลผลอย่างรวดเร็วแล้วก็ ครับ
หนึ่งในผู้ที่เข้าร่วมแล้วก็เป็นคนที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวงเสวนาหนึ่งที่ถกเถียงกันเรื่องนี้นะครับแต่ก่อนอื่นนะเราอยากจะไปดูกันอยากจะพาไปดูกันถึงปัญหาของ
ครับมีเวลาจำกัดมากเอาละครับหัวข้อที่เราจะคุยกันได้คุยเรื่องกันนะครับแล้วมันแต่รูปแบบมาก
ข่าวที่เป็นเท็จนะครับมีการเปิดเผยข้อมูลมานะอย่างเช่นการศึกษาของ เอ็ม ไอ ที นะครับ Massachusetts Institute of Technology ในการ survey ในปี สองพันสิบแปด นะครับว่ามีคนเนี่ยนะครับ การแพร่กระจายข่าวข่าวที่เป็นข่าวลือข่าวปลอมหรือว่าเรื่องที่โกหกเนี่ยเร็วนะครับมากกว่าแฟกต์นะหรือว่าข้อมูลที่เป็นจริงเนี่ยนะครับถึง
อืม
หก เท่า ในไทยเองนะครับก็มีการสำรวจนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และ หกสิบสี่ เนี่ยพบว่าประชาชนชาวไทยเนี่ยเจอข่าวที่เป็นข่าวปลอมข่าวลวงเนี่ยนะครับอย่างน้อยๆเนี่ย เก้าสิบห้าถึงเก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของผู้ตอบแบบสอบถามนะแสดงว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดกันได้ทั่วไปทั่วโลกเลยนะครับแล้วก็ยิ่งเฉพาะในช่วงโควิด
ค่ะ
สิบเก้า เนี่ยการเผยแพร่ข่าวลือข่าวลวงเนี่ยเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วมากสถานการณ์ปัญหาของแต่ละประเทศนะครับก็มีการแชร์กันเขาบอกว่าอย่างตัวแทนจากฟิลิปปินส์ที่เป็นอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยของฟิลิปปินส์นะครับก็บอกว่า TikTok เนี่ยนะครับกลายมาเป็นคนที่เป็นแหล่งนะในการแชร์ข่าวปลอมเพราะว่าคนเนี่ยเข้าไปดู TikTok TikTok เนี่ยมากขึ้นแล้วก็แชร์กันโดยที่ไม่ได้คิดอะไรนะครับแชร์กันรวดเร็วมากขึ้นนะครับในฝั่งของไต้หวันเองตอนนี้ก็มีกรณีช่วงที่มีกรณีพิพาทกับทางกับทางจีนเนี่ยความตึงเครียดที่มีอยู่เนี่ยนะครับเขาบอกว่าข่าวปลอมหรือว่าการตัดต่อภาพที่ว่าด้วยเรื่องของความขัดแย้งเนี่ยก็มีสูงเช่นเดียวกันนะครับทางฝั่งของติมอร์เลสเตนะครับซึ่งก็
ค่ะ
อยู่ใกล้ๆเราเนี่ยเช่นเดียวกันเขาบอกว่าในขณะที่สื่อมวลชนเนี่ยควรจะต้องทำหน้าที่ในการ fact check และการตรวจสอบข้อมูลข้อเท็จจริงแต่กลายเป็นว่าสื่อมวลชนที่ทำหน้าที่ fact check เนี่ยกลับถูกคุกคามนะฮะโดยจากเจ้าหน้าที่รัฐก็ดีหรือว่าจากจากคนที่มีอำนาจก็ตามทีดังนั้นเนี่ยครับคำถามเนี่ยจึงเกิดขึ้นคำใหญ่เลยว่าเออถ้าเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยสื่อเนี่ยที่น่าเชื่อถือและสามารถจะเป็นตัวเลือกให้ประชาชนได้เนี่ยต้องมีหน้าที่ยังไงต้องทำยังไงนะครับซึ่งในพิธีเปิดนะครับมีการกล่าวปาฐกถาพิเศษนะครับโดยคุณมาริเรซาซึ่งเป็นเจ้าของรางวัลโนเบลชาวฟิลิปปินส์เนี่ยนะครับแล้วก็เธอก็เป็นสื่อด้วยเป็นผู้ร่วมก่อตั้งนะครับ
อืม
The Rappler แล้วก็ทำหน้าที่ในการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับ Fact Check มาโดยตลอดนะครับเธอเองเนี่ยก็ตั้งคำถามนะครับในตอนที่เธอกล่าวเปิดเนี่ยนะครับคำถามใหญ่ๆเลยนะครับว่าตอนนี้นะครับสื่อหรือว่าคนที่เป็นนักวารสารศาสตร์หรือว่าผู้สื่อข่าวเนี่ยที่อยู่แถวหน้าเนี่ยจะสร้าง trust นะครับจะสร้างความน่าเชื่อถือนะครับได้อย่างไรเธอก็บอกว่าอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างมากในปัจจุบันเพราะว่าเป็นทางรอดทางเลือกนะครับของสื่อในปัจจุบันแล้วเธอก็ยกตัวอย่างนะครับของโครงการที่ชื่อว่า Fact First พี เอช พี เอช ก็คือฟิลิปปินส์นะครับว่าเป็นการร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับขององค์กรวิชาชีพในฟิลิปปินส์นะครับสำนักข่าวต่างๆนะครับแล้วก็กลุ่มที่เป็น Civil Society หรือว่าเป็นกลุ่มภาคประชาสังคมเนี่ยนะครับมารวมกันนะครับในการ fact check fact check เสร็จแล้วเนี่ยนะครับมีการไปทำ
อืม
research หาข้อมูลมีคนแจ้งเข้ามาเสร็จแล้วเนี่ยไปหาข้อมูลต่อว่าเป็นอย่างไรและสุดท้ายเนี่ยมันจะนำไปสู่ความโปร่งใสหรือสิ่งที่เรียกว่า accountability นะครับเป็นความโปร่งใสความเชื่อถือได้ที่เกิดขึ้นโดยภาพรวมในสังคมนะฮะนอกจากนี้ในเวทีที่เมืองไทยนะครับก็มีการพูดถึงต้นทุนนะครับแล้วก็ทักษะที่สำคัญของคนที่อยู่ในแวดวงข่าวนะครับเรื่องของการตรวจสอบข้อเท็จจริงเนี่ยเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากแล้วก็ตัวแทนขององค์กรสื่อในไทยหลายๆคนบอกว่าถ้าเราบอกว่าเราจะขายแต่ข่าวที่มันเป็นสีสันเป็นดราม่านะครับแล้วเราไม่คำนึงถึงการตรวจสอบข้อเท็จจริงเลยอันนี้จะบั่นทอนความน่าเชื่อถือและสุดท้ายครับสื่อจะอยู่ไม่ได้แล้วก็มีหลายๆสื่อครับที่เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนแล้วว่าสื่อที่ทำหน้าที่ในการตรวจสอบข้อมูลเนี่ยไม่ใช่แค่ไทยแต่ทั่วโลกเนี่ยอยู่ได้จึงจำเป็นอย่างยิ่งครับที่เราจะต้องร่วมกันสร้างสื่อที่เชื่อถือได้ด้วยการตรวจสอบข้อเท็จจริงครับ
อืม ค่ะ อืม เอ่อรูปแบบโมเดลของฟิลิปปินส์เนี่ยน่าสนใจนะคะอาจารย์คือในเมืองไทยเนี่ยเรามีสถาบันมีองค์กรที่
ใช่ครับ
fact check เนี่ยเยอะเหมือนกัน แต่ว่าด้วยความที่ในฟิลิปปินส์เนี่ยเท่าที่ฟังจากอาจารย์ก็คือเขารวมตัวกันแล้วก็ทำให้มันเป็นองค์กรที่มันสามารถว่ามีเครือข่ายแล้วก็คงจะแชร์ข้อมูลกันได้อย่างจริงจังอันนี้เป็นเป็นโมเดลที่น่าสนใจค่ะอาจารย์
ใช่ครับ อืม ครับ นี่แหละครับการตรวจสอบข้อเท็จจริงเนี่ยนะครับผมเห็นจากหลายๆที่นะอย่างเช่นของอ่าที่ไต้หวันเองก็จะมี โคแฟค นะครับ Collaborative Fact Checking ซึ่งเราก็มีลักษณะเดียวกันในประเทศไทยคือ โคแฟค Thailand นะครับแล้วก็ตัวอย่างฟิลิปปินส์เนี่ยจะเห็นได้ว่าการตรวจสอบข้อเท็จจริงเนี่ยนะครับหรือว่าการสร้างความน่าเชื่อถือให้เกิดขึ้นในสังคมความไว้วางใจได้ในสังคมเนี่ย มันไม่สามารถจะเกิดขึ้นจากองค์กรใดองค์กรหนึ่ง ไม่ได้เกิดขึ้นจากภาครัฐ จากภาคเอกชนหรือว่าใครนะครับ แต่มันจะต้องร่วมไม้ร่วมมือกัน อันนี้จะต้องช่วยกัน ผมว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญมากครับ ในการร่วมกันสร้างความน่าเชื่อถือให้กับการตรวจสอบข้อมูลข้อเท็จจริงในสังคมครับ
ค่ะเอาละค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ ก็เป็นอีกเรื่องราวที่น่าสนใจนะคะ คือการรู้เท่าทันสื่อค่ะคุณผู้ชม หรือการรู้เท่าทันข้อมูลข่าวสารออนไลน์เนี่ย เป็นหนึ่งในทักษะที่ทุกคนในปัจจุบันจะต้องพยายามพัฒนานะคะ แล้วสื่อมวลชนเนี่ยก็เรียกได้ว่าน่าจะเป็นพยายามทำตัวให้เป็นเครื่องมือเครื่องมือหนึ่งนะคะ ในการช่วยให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยสามารถรู้เท่าทันได้ค่ะ และนั่นก็คือทั้งหมดใน ASEAN Connect วันนี้ค่ะ